สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทเพชรยนต์กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ที่สาขาสำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์นะครับสาขา1ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอตัวรถกระบะนะครับ Isuzu D-Max นะครับเครื่อง 2.5 นะครับเป็นตัวแคปเปิดได้เป็นสีขาวทั้ง2คันเลยแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็ก ทั้ง2คันเลยเดี๋ยวผมจะพาชมด้านนอกตัวรถแล้วก็ในรถครับผม
นะครับคันแรกนะครับคันแรกนี้ สีขาวกระบะ Isuzu Cab คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc Space Cab นะครับแคปเปิดได้นะครับ ภายนอกเป็นสีขาวนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งซิ่งนะครับตัวนี้เป็นแม็ก สีดำเงานะครับ สวยๆเลย แล้วก็ภายในนะครับเราทำเป็นเบาะหนังด้ายเขียว ให้ลูกค้าด้วยนะครับถ้าเป็นสเปคจากโรงงานเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นรถปี 2014 นะครับ สภาพสวยๆเลยครับ วิทยุ ตัวแอร์ นี่นะครับรถสภาพสวยๆเลย นะครับแล้วก็กับราคา อยู่ที่ 425,000 บาทนะครับเป็นปี 2014 นะครับ รถทุกคันของเราจะมีระบุข้อมูลชัดเจนนะครับว่ารถแหล่งที่มาที่ไปยังไงนะครับ แล้วก็แคปเปิดได้นะครับ สวยๆเลยครับ Isuzu D-Max 2.5 S Space Cab นะครับปี 2014 นะครับ ก็มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งซิ่งนะครับ แล้วก็กระบะไลเนอร์ใหม่ๆเลยครับรถคันนี้ไม่เคยบรรทุกของหนักมาแน่นอนครับสภาพแม็กไลเนอร์เนี่ยใหม่ๆเลยไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับ คันนี้อยู่ที่ 425,000 บาทนะครับลูกค้าที่มีเครดิตเนี่ยสามารถฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทโดยที่ไม่ต้องใช้งบสักบาทหนึ่งเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เลย คันนี้เป็นเครื่อง 1.9 Blue Power นะครับ ภายนอกเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ ความแตกต่างนะครับของ2ตัวนี้กระจังหน้า 1.9 จะไม่เหมือนกระจังหน้า 2.5 นะครับ รวมทั้งไฟหน้าแล้วก็กระจังหน้าด้วยนะครับ แต่รถสภาพสวยเหมือนกันครับผม สีขาวเหมือนกันแม็กตัวเดียวกันนะครับแต่งแม็กซิ่งมา แล้วก็ภายในตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ ก็ระบบแอร์เป็นแมนนวลนะครับ แล้วก็วิทยุ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 430,000 บาทนะครับ เป็นปี 2016 นะครับ รถสวยๆเลยครับ แล้วก็ตัวแคปเปิดได้เหมือนกันนะครับ ออกทั้งสองคันนี้ไปไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่าล้อแม็กเราแต่งซิ่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผม สภาพสวยๆทั้งสองคันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มองหาอยู่นะครับ กระบะ Isuzu ตัวเตี้ยเป็น Space Cab นะครับ ทั้ง 1.9 Blue Power แล้วก็ 2.5 ตัว S Space Cab นะครับ ปี 14 แล้วก็ปี 16 นะครับ แต่ถ้าปี 14 เนี่ยเรามีให้เลือกมากกว่า 5 คันนะครับ เป็นสเปคนี้เลย ลูกค้าอยากได้แม็กลายไหนหรือว่าอะไรเนี่ยบอกผมได้เลย จัดให้แน่นอนครับผม แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ 0888856453 นะครับ สตาร์ทเพชรยนต์นะครับ แล้วก็อยากถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากได้รูปรถติดต่อหาผมได้ทางไลน์ได้เลยครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ